สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจะไปทุกท่านกันเลยนะครับก็หลายท่านถามสูตรนี้เข้ามาเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนะครับหลุดไปนะครับผมคิดว่างวดนี้น่าจะกลับมาได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรยี่สิบปีนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็สำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับเดี๋ยวตอนเย็นนี้ได้ดูกันนะครับเย็นของนะครับประมาณสักประมาณทุ่มนะครับของวันที่ สิบสี่ นะครับกันยายนนะครับยังไงก็ได้ดูโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับงวดที่แล้วเข้าไปตรงๆเจ็ดห้านะครับเดี๋ยวงวดนี้ได้ดูกันนะครับเนาะอ่ะเอาสูตรนี้ไปดูก่อนนะครับสำหรับในสูตรยี่สิบปีนะครับสำหรับในงวดที่แล้ว นะครับก็ ถ้าเราจะหานะครับ ผมจะเอาในแบบ เดิมนะครับแล้วก็จับแบบใหม่ของงวดที่แล้วเนาะอ่านะครับก็มาดูกันนะครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับแล้วก็สอง สาม นี่นะครับ ถ้าเราจะหาในวันที่หนึ่งกันยายนเนาะอ่านะครับ แบบเดิมนะครับก็คือเนี่ยเอาตัวนี้นะครับ แบบเดิมแบบใหม่ก็คือจับนะครับตัวเด่นนะครับหนึ่งตัวมาสองตัวมาแน่นอนนะครับเนี่ย ศูนย์นะครับก็คือนำสี่กับหกบวกกันหลักหมื่นกับหลักพันบวกกันนะครับ ก็ได้ศูนย์ เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งก็ได้หนึ่งนี่นะครับ อ่านะครับแบบนี้ก็จับแบบเดิมนะครับแล้วแบบใหม่ก็คือในตัวที่จะมาจับกับเด่นสองตัวนี้นะครับ จับแบบเดิมก็คือนำหลักแสนแล้วก็หลัก หน่วยล่างนะครับจับบวกกันศูนย์บวกกับสาม นะครับก็จะได้สาม เพิ่มแต้มไปนะครับ ห้าแล้วก็หก อ่านะครับ ส่วนจับในแบบใหม่นะครับแต่เลขเด่นสองตัวก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับศูนย์กับหนึ่ง จับแบบใหม่นะครับก็คือเราจะนำ นะครับในหลักหมื่น นี่นะครับ ก็คือสี่ ก็จะเป็นสี่นะครับ มาสี่ตัวนะครับ เพราะว่าเราหาสี่ตัวเนาะ โดยที่จะบวกด้วยเลขคงที่หนึ่งนะครับบวกสอง บวกแปดแล้วก็บวกเก้านะครับนี่ หนึ่งบวก กับสี่นะครับได้ห้า สี่บวกกับสองได้หก สี่บวกกับแปดได้สิบสอง สี่บวกกับเก้านะครับได้สิบสามนี่นะครับ ก็จะได้ห้า หก สอง สาม ห้า หก สอง สาม อ่ะนี่แหละครับ ก็จะได้นะครับเนี่ย แปดคู่นะครับอันนี้แบบเดิมเนาะอันนี้จับแบบใหม่นะครับผลที่ออกนะครับก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด เก้า อ่านั่นนะครับในวันนี้นะครับหลุดไปเนาะหลุดตัวนี้นะครับ หลุดตัวในตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็หลักหน่วยยังมาอยู่นะครับเนี่ย เนี่ยบังเอิญว่ามาชนกันในที่ห้ากับหกแล้วก็สามเนาะอ่านะครับก็แสดงว่าในงวดถัดมาเราก็ต้องมาดูกันว่าในหลักหน่วยนะครับชนในตัวไหนแล้วก็เอาตัวนั้นนั่นเลยครับเนาะ อ่ะเรามาหาในงวดของวันที่สิบหกนะครับ ในแบบเดิมนะครับก็คือหนึ่งบวกกับ สี่นะครับก็จะได้ห้าเนาะอ่าเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็เป็นหกนี่นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับไม่ห้าก็หกนะครับ ในแบบแรกนะครับก็คือนำหลักแสนกับหลักหน่วยล่างจับบวกกัน หนึ่งบวกกับเก้านะครับก็จะเป็นศูนย์ สิบ เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มไปอีก แล้วก็เพิ่มไปจนถึงสาม ก็จะเป็นแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นแบบเก่า ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในจับแบบใหม่ก็คือแบบนี้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนี่ลงเป็นงวดแรกนะครับก็จับแบบใหม่นี้เข้ามาหลายงวดอยู่นะครับหลายงวดติดอยู่นะครับในงวด ที่แล้วนี่ไม่มาเลยนะครับเพราะว่าตัวในหลักสิบนี่ไม่มานะครับสูตรนี้ได้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับเป็นสูตรเดิมสูตรเก่านะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับตัวเด่น ถ้าเด่นสองตัวนี้นี่ไม่มานี่ก็คือไม่เข้าเลยนะครับเนาะอ่านะครับห้ากับหก ส่วนตัวที่จะมาจับก็นำในหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็จะเป็นหนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่ง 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 นะครับหนึ่ง แล้วก็จะบวกตัวเลขคงที่หนึ่ง สอง แปด เก้า บวกหนึ่งบวกสองบวกลงที่แปดแล้วลงคงที่เก้านะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หนึ่งบวกสองนะครับได้สาม หนึ่งบวกแปดได้เก้า หนึ่งบวกเก้านะครับได้สิบ ก็คือศูนย์ แล้วก็จะมาจับมาใส่นะครับก็จะมีสอง สาม เก้า ศูนย์ ห้า สอง หก สอง ห้า สาม หก สาม ห้า เก้า หก เก้า แล้วก็ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ นี่แหละครับ ก็จะมี ชนกันนะครับชนกันเหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับชนกันในหลักหน่วย เนี่ยงวดที่แล้วก็มี ห้าเนาะ ห้ามีห้ามี สาม แล้วก็หก นี่นะครับชนกัน อ่านี่นะครับในงวดที่แล้ว ก็ยังมีในหลักหน่วยมาอยู่นะครับนี่ส่วนในงวดนี้นะครับ ก็มาชนกันในที่นี้ห้าศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ ห้าสองหกสอง ห้าสามหกสาม นี่นะครับก็ลอง พิจารณาดู นะครับว่าพอจะมีโอกาสนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ พอจะมีโอกาสนะครับเป็นไปได้ไหมนะครับนี่ เนี่ย อาจจะไม่ถูกใจหลักสิบนะครับก็ เอาหลักหน่วยไปจับก่อนนะครับก็จะมีศูนย์ สองแล้วก็สามนะครับลองดูว่าจะ มาในเลขไหนนะครับศูนย์ สองแล้วก็ สาม นะครับ ส่วนสองนี่ก็โอเคนะครับสองก็ผ่านอยู่นะครับกับสามนะครับ กับศูนย์นี่นะครับดับดับบนนี่ไม่มีเลยนะครับสำหรับในดับบน ส่วนดับล่างนี่ดับล่างนี่มาหน่วย นะครับหน่วยนี่ดับสามนะครับ หน่วยดับสามเนาะ ก็ลองดูนะครับแต่ที่แน่ๆนี่หกนะครับหก หกไม่ค่อยได้ดับเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นบนนะครับบนหรือล่างนะครับก็ไม่มีในดับเลยนะครับนี่เลยครับที่ชนกัน อ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับในสูตรยี่สิบปีเนาะอ่ะเราแคปหน้าจอกันไปพิจารณาดูนะครับก็จะเป็นใน งวดที่แล้วหลุดนะครับงวดที่แล้วนี่ หลักสิบ นะครับหลักสิบไม่มาเนาะหลักหน่วยยังมาอยู่นะครับในที่ห้านะครับชนกันนะครับก็ในวันนี้นะครับยังไงก็ขอให้ กลับเข้ามานะครับพิงเฮงปังๆเหมือนเดิมนะครับก็ลองนำไปตัด นะครับกับ สูตรดับบนนะครับดับบนดับล่างเนาะเผื่อจะ โชคดีนะครับเผื่อจะนะครับคัดเลขนะครับให้น้อยกว่าเดิมนะครับนั่นแหละครับเนาะสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับเดี๋ยว เย็นนี้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นของวันที่สิบสี่นะครับเดี๋ยวได้ดูกันนะครับก็รีบลงให้เนาะก่อนหวยจะออกนะครับก่อนหวยจะดังนะครับก่อนหวยจะอั้นเนาะอ่านะครับก็นำไปพิจารณากันได้นะครับถ้าถามผมนะครับ ในตรงเนี้ยนะครับชอบตรงไหน ก็ จะเป็นนะครับในเลข นี้นะครับ นะครับป้ายทะเบียนรถนะครับแล้วก็จะเป็น เลขนี้นะครับ แล้วก็จะออกมาตัวเดิมไหมนะครับอ่าหกเก้าเก้าหกนี่นี่แหละครับที่ชอบนะครับก็จะเป็นใน นะครับหกสี่คู่เนาะอ่านะครับก็ลองนำไปพิจารณานะครับกันได้นะครับในงวดของวันที่สิบ หกนะครับกันยายนนะครับก็สามารถนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการรับชมนะครับในคลิปนี้นะครับเป็นสูตรยี่สิบปีนะครับเป็นสูตรเก่าใช้ได้ตั้งแต่ในปีที่แล้วแล้วนะครับในปีนี้ก็ขอให้นะครับ ก็กลับเข้ามาอีกนะครับในงวดที่แล้วหลุดเนาะวันนี้ก็ขอให้กลับเข้ามาอีกนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ